สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บอสโจ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้นะครับบรรยากาศอยู่ ธรรมอุทยานวัดหลวงปู่ศิลานะครับ ตอนนี้ก็ รถตู้ใครเอ่ยนะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง มาหอดมาถึงเลยครับ มาจอดในบริเวณ ธรรมอุทยานแล้วนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปพบกับบรรยากาศ นะครับ บรรยากาศหลาน้อย เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับ มา อีหลามาพี่เลยครับ อุ๋งอิ๋งมาแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตถอยหลังนิดนึงนะคะ
ตอนนี้อุ๋งอิ๋งมาแล้วนะครับ
คุณแม่กล้องอยู่ไหนคะ เรียบร้อยค่ะ ขออนุญาตสลับก่อนนะจ้า ถ้าอย่างนั้นหนูขอไปแถวเดียวนะคะ ขออนุญาตนะคะ ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้เอามาฝั่งนี้นะ มาฝั่งนี้นะคะ คุณแม่มาฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราไม่ถ่ายแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่มาฝั่งนี้นะคะ คุณแม่อย่าเพิ่งนะคะคุณแม่อย่าเพิ่งนะคะ เดี๋ยว
บรรยากาศนะครับ FC นะครับลงถ่ายภาพน้องหญิงครับ หลังจากลงรถจากรถตู้นะก็จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ขออนุญาตใช้เวลานิดเดียวนะคะ เพราะว่าหลายๆคนรอนะคะ
ตอนแรกนะครับจงเจริญนะครับเด้อ
ร้านหยังก่อน จงเจริญเด้อแรง มีกลุ่มปิดอยู่บ่ มีกลุ่มปิดบ่ เตรียมตัวก่อน
เอา
109 บาท 109 บาท ได้สี่ได้ไหม เตรียมตัวกัน เอา
<laughs> นี่คือบรรยากาศนะครับ พลังรักพลัง FC ของกีฬาอุ๋งอิ๋งครับ
ตามกฎตามระเบียบ เดี๋ยวก่อน เดียวกัน
ต่อคิวต่อคิวถ่ายภาพ นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ โอ้ย สวัสดีครับ ดาวนี้ครับ ครับ
ตั้งแต่ลืมเลย
ครับ
เขามาล่ำเลย
แทบช็อกครับแทบช็อกครับบรรยากาศ ครับ บรรยากาศ อันนี้พอมากแล้วครับวันนี้ครับ ว่า คือว่ามีผู้มาหาพ่อ
หลวงพ่อสิทาป้าบ่นี่
ไป
ลูกสาวเนี่ย
ลูกสาวหุ่มถึงหุ่มอยู่ครับ
ป้าห้าบาทเนี่ย อาจารย์นิ่งบอกแล้วครับเดี๋ยว ไปได้แล้วครับ
เดี๋ยวเวลาที่เข้าไปไหว้หลวงปู่เหรอครับ ภาพบรรยากาศนะครับ
ไปหน่อยพ่อเอง ไปกลับเลยแล้ว
นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นนะครับบรรยากาศ นะครับกล้องนะครับไม่ต่ำกว่า500ตัวครับ
ค่าคอร์สถูกมากบอกเลย ถ่ายยูทูบมือเดียวกันได้ค่าคอร์สขึ้นแล้ว
นี้นะครับจะเข้าไป
ภาพน้องสวยมาก
นี่คือบรรยากาศเดี๋ยวพ่อโจอุ๋งอิ๋งจะเข้าไป นะครับ จะเข้าไปกราบหลวงปู่ศิลาแล้วครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอฝากพี่น้องติดตามนะครับ ติดตามนะครับฝากทั้งช่องสอหนุ่มทะเบียนเป็นกำลังใจนะครับ ตอนนี้จะเก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้อง นะครับ พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ